จีจี้ จีจี้แอบคิดถึงใครละลูก ดูดูเขาทำชะเง้อชะแงะเออเออเออเวลาพาออกมาข้างนอกก็ไม่อยากออกมา ที่อย่างนี้เวลาเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ แง้มๆไว้เปิดผ้าม่านขึ้น ก็จะแอบเข้ามานั่งดู มานั่งมอง นั่งมองบรรยากาศเออดูท้องฟ้าดูท้องฟ้าเห็นนกไหมลูกเห็นนกไหมเออเออเออนั่นแหละนั่นแหละ เออมองมองมองแอบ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 ดูแอบดูเออเออเออแอบดูแอบดู บางทีก็สงสารน้องเนาะ จีจี้เขาเป็นน้องเหมียวที่ว่าเป็นน้องเหมียวที่โดนเลี้ยงมาแบบระบบปิด ก็เหมือนกับว่าชีวิตเขาอะเขาจะไม่ค่อยกล้าออกไปข้างนอก การที่จะออกไป ข้างนอกอย่างเหมือนน้องเหมียวแถวบ้านเราเนี่ยเหมือนที่เราเคยเลี้ยงแบบปกติทั่วไปเนี่ยก็คือการได้ออกไปข้างนอก การได้ไปพบปะไปหาหนุ่มๆไปหาสาวๆอะไรเงี้ยไปเที่ยวข้างนอกบ้านอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่น้องแมวทั่วไปทำแต่อันนี้เขาไม่กล้าออกไป คือการออกไปข้างนอกนั้นคือสิ่งที่น่ากลัวสำหรับเขา ก็เลยดูสิเนี่ยแค่ได้แต่นั่งแอบเมียงๆมองๆทั้งๆที่คิดว่าน้องเขาน่าจะอยากไปอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน น่าสงสารเนาะ แต่ก็น่ารักดีอะฝากด้วยนะครับ